สวนสาธารณะหนองแคอำเภอหล่มสักครับ
จะพอแล้วครับหรือไงยังเดินอยู่
พอแล้ว
อ๋อครับ
ครบหลายรอบแล้ว <laughs> กลับไปหา ซื้อกับข้าวกิน
ล่อง
ต่อ
นะ เห็นรูปนี้แล้วยิ้ม กินนอนนะคิดถึง
หอนาฬิกาแห่งเดียวของหล่มสักครับ สี่แยกนี้ชุมนุมร้านทอง ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมมะลิอย่างละ บริการส่งถึงที่ไม่ต้องหุงข้าวให้ลำบาก
ขอบใจคนสวย แค่นี้ก็ยิ้ม
ได้ข้าวแล้ว
ให้กำลังใจแล้ว
ต่อไป ซื้อกับข้าวต่อ
ส่งเสริมอาชีพกัน
ที่ร้านค้าประจำ
เอออยู่ฟังเสียง
ถึงแล้ว
ร้านข้าวแกงน้องทรายขาประจำ
ร้าน ข้าวราดแกงน้องทราย เจ้า
เอาผัดมักกะโรนีสองกล่องนะคะ ใจเย็น ใจเย็น หมูป่า หมูสามชั้น อันนี้กับนี่ จ้า มีผัดมักกะโรนี ผัดมักกะโรนี ผัดเผ็ดหมูสามชั้น แล้วก็แกงหมูมะเขือผัดเส้น แกงไก่หน่อไม้ดอง
อะไรมั่งวันนี้สั่งแล้ว
สั่งแล้ว
หมูสามชั้นแล้วก็หน่อไม้ดองก็พะโล้ใช่ไหม ข้าวสอง
เรียบร้อยอาหารเช้า <laughs> ไม่ต้องทำให้เสียเวลา
ข้าวก็มี
ไม่ชัด
เดียวได้ ลายเดียว
ทดสอบกล้องฮีโร่โกโปร 12 ครั้งแรก มีข้อผิดพลาดมากมาย ต้องขออภัยด้วยนะครับ